กรุงเทพปลายทางสถานีเชียงใหม่ขบวนเข้าเทียบในชานชาลาที่สามครับมีตั๋วใช้ประกันโดยสารแล้วรอรับการโดยสารได้ในชานชาลาที่สามขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่เจ็ดจะจะเข้าเทียบในชานชาลาที่สาม มีตั๋วใช้ประกันโดยสารแล้วโปรดนำสิ่งของและสัมภาระครับรอรับการโดยสารได้ในชานชาลาที่สามครับ โปรดทราบที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่สามในขณะนี้เป็นขบวนรถเที่ยวขึ้น ในเส้นทางสายเหนือขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่เจ็ดเดินทางรับส่งผู้โดยสารต้นทางสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีเชียงใหม่ ขบวนรถด่วนพิเศษจะหยุดรับส่งผู้โดยสาร สถานีชุมทางบางซื่อบางเขนหลักสี่ดอนเมืองรังสิตอยุธยาลพบุรีนครสวรรค์สะพานหินพิจิตรพิษณุโลกอุตรดิตถ์ศิลาอาสน์เด่นชัย บ้านสิงห์นครลำปางขุนตาลลำพูน ลำพูนปลายทางสถานีเชียงใหม่หากท่านผู้โดยสารท่านใดไม่เข้าใจตั๋วโดยสารสามารถสอบถามเจ้าหน้าที่ได้ทุกนายครับ
ชานชาลาที่สามเป็นขบวนรถด่วนพิเศษที่เจ็ดกรุงเทพไปทางเชียงใหม่นะครับผม ตอนนี้ก็จอดรอทาง ขบวนรถจากไอน้ำนะครับที่บางซื่อก่อนนะฮะ ต้องตามหลังขบวนเจ็ดห้า หนองคายนะครับขบวนนี้
ขณะนี้ได้เวลาทางสถานีชุมทางบางซื่อจะปล่อยขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่เจ็ด ขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่เจ็ดออกจากสถานีชุมทางบางซื่อไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสาร สถานีบางเขนเป็นสถานีต่อไปครับ